สวัสดีค่ะลิเลงค่ะโหต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนรู้จัก PureTen เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าพอซื้อ PureTen เข้าไปนะคะแล้วไปทานเพื่อลดน้ำหนัก สิ่งที่เขาโทรกันเข้ามาถามกันนะคะนั่นคือถามว่าเอ๊ะพอซื้อ PureTen ไปเพื่อลดน้ำหนักแล้วเนี่ยไปออกกำลังกายเพิ่มด้วยเพราะนั่นคือการลดน้ำหนักที่ดีนั่นเองนะคะ แต่พอออกกำลังกายสิ่งที่เกิดขึ้นคือ รู้สึกว่ามีความอึดมากขึ้น ออกกำลังกายได้นานขึ้นนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเกิดจากอะไรนะคะลิเลงต้องอธิบายก่อนเลยว่าไม่ได้อันตรายนะคะ แต่ว่าตามกลไก Block Burn Break Build นะคะของ PureTen ตัวนี้เนี่ยซึ่งมีสารทั้งหมด 10 อย่างด้วยกันนะคะ ซึ่งในนั้นค่ะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน นั่นคือ L-Carnitine นะคะโครเมียม picolinate และก็แคลเซียมไพรูเวต3ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะที่เขาจะช่วยกันนะคะในการลำเลียงไขมันนะคะไปเผาผลาญที่เซลล์ต่างๆ และเกิดเป็นพลังงานขึ้น พอเรามีพลังงานมากขึ้นนั่นแหละค่ะทำให้เราออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าอึดขึ้นแล้วก็ไม่เหนื่อยนั่นเองนะคะ ซึ่งขอย้ำอีกครั้งว่าไม่อันตราย เพราะว่าในต่างประเทศค่ะนักกีฬาที่มีการแข่งขันนะคะและต้องใช้เวลายาวนานมากๆเนี่ยเขาก็ใช้ตัวแคลเซียมไพรูเวตนี่แหละค่ะเพื่อเพิ่มพลังให้สามารถออกกำลังกายได้นานแล้วก็อึดขึ้นรวมถึงการแข่งขันกีฬาด้วยล่ะค่ะ